สวัสดีครับผมอิสระ channel หลังจากวันนั้นนะครับ ที่ผมลงคลิปทำเบาะมอเตอร์ไซค์เป็น เบาะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ คือลูกค้าเขาเอางานมาให้ผมทดลองหนึ่งใบก่อนนะ แล้วผมก็เย็บออกไป ตอนนี้งานผ่านแล้วนะครับ เขาจะให้ผมทำวันละสิบใบ ตอนนี้งานมาแล้วนะครับ ผ่านเรียบร้อย ล็อตนี้ห้าสิบใบ คือหนังมันไม่ได้ขาดนะครับ มันจะเป็นตำหนินิดๆหน่อยๆ คือเขาสั่งรื้อหนังใหม่หมดเลย
เราก็สิเอาผ้าใหม่ บ่ได้เอา
เอาผ้าใหม่ด้วย สีเดียวกัน <coughs> ตัวนี้ก็สีน้ำตาล เขาขอวันละสิบลูกนะ ทั้งหมดห้าสิบใบ ห้าสิบลูก ก็จะรื้อลูกแม็กออก แล้วก็เย็บหนังใหม่เข้าไปแทน เขาเอาหนังมาให้ด้วยนะครับ สีน้ำตาลเหมือนกัน แต่ตัวนี้มันจะมีลายหน่อย ตัวนั้นมันจะน้ำตาลเรียบเลย วันนี้วันศุกร์ น่าจะ พฤหัสนู่นแหละเสร็จ หรือถ้าเสร็จก่อนก็เอามาอีกห้าสิบใบ ตัวนี้ผมจะ แกะทำแบบนะครับ อันนี้ผมแกะหนังออกแล้วตัวนี้ ทำแบบหนึ่งตัว แล้วก็วาด ตัดทีเดียว เย็บทีเดียว ยิงทีเดียว ชมบรรยากาศข้างนอกครับ เมื่อเช้าเหมือนฝนจะตก สายออกมามีแดดอีกแล้ว เอาคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะ ทำแบบแล้วก็วาดเย็บ อิสระ channel คลิปนี้สวัสดีครับ ล็อตนี้เขามาห้าสิบลูกก่อน บินละห้าสิบลูก จบบินนี้ก็อีกห้าสิบลูก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ข้างนอกนะครับ เหมือนฝนจะตก แต่เช้าแล้วนะครับอึมครึม คือคนที่เอางานมาให้ผมเขาบอกว่า งานมีเยอะนะครับมีมาเรื่อยๆ เสร็จรอบนี้ หนึ่งร้อยใบเขาบอกมีอีกเรื่อยๆนะครับ ก็คอยดูนะครับว่าจะมีเรื่อยๆเหมือนที่เขาพูดไหมนะ เอาคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมขอตัวไปทำแบบ เราก็จะวาดหนัง แล้วก็เย็บหุ้มให้เขานะครับ อิสระ channel สวัสดีครับ